เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่น Seal M นะครับโดยไม่ให้มันกระตุกนะครับคือหลายๆคนเนี่ยที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะไม่กระตุกนะครับแต่ว่าเนี้ยคือเรามาจำลองนะครับจำลองในการเล่นบนคอมซึ่งผมจะใช้โปรแกรมนี้ครับ LDPlayer9 นะครับทุกคนซึ่งหลายๆคนก็ใช้โปรแกรมนี้แหละครับในการจำลองแล้วก็เล่น Seal M นะครับใน PC อ่ะทีนี้นะครับหลายคนก็เจอปัญหาในการกระตุกของเกมบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปปรับนะฮะว่าทำยังไงจะให้มันลื่นๆแบบผมนะ frame rate พุ่งๆไปเลยนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ให้เปิดไอตัว LD Player ขึ้นมาก่อนนะครับทุกคน จากนั้นนะครับให้เราไปสังเกตตรงข้างบนนี้นะครับมันจะมี 3 ขีดอยู่นะครับ ให้เราไปเลือกตรงนั้น แล้วก็แสดง FPS ก่อนดู FPS นะครับว่า FPS ของตัวเกมเราเนี่ยมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนเนี้ยของผมเลยอยู่ในเมืองนะครับที่คนแบบค่อนข้างจะพลุกพล่านนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ 57ถึง60 นะครับทีนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับว่ามันปรับยังไงเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าได้แค่ 30 เองพี่ทำไงดีวะ ก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าของซอฟต์แวร์นะครับ เรามาตั้งกันตรงนี้ก่อน การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ที่ 1920คูณ1080นะครับ เพื่อให้ภาพมันเนี่ยค่อนข้างคมชัด เพราะว่าผมเนี่ย stream ด้วยอัดคลิปด้วยนะครับ ก็เลยจะต้องประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำแบบผม คือแบบอยากเล่นลื่นๆนะครับ ก็ปรับลดหลั่นตามความชอบของตัวเองดูนะครับ แล้วก็ตัว CPU นะครับ ตัว CPU เนี่ยผมจะให้มันวิ่งอยู่ที่ 8 core ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวแรมนะครับ จะวิ่งอยู่ที่8 กิกเลยนะครับ ก็คือแบบจัดเต็มนะฮะ จัดเต็มไปเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้เราไปดูที่ตัวนี้ครับ การตั้งค่าเกมนะครับ การตั้งค่าเกมเนี่ย ตัวนี้จะมีผลอย่างมากนะครับ กับ frame rate ซึ่งผมตั้งสูงสุดที่จอผมเนี่ยรับได้ก็คือ 240 fps นะครับ ซึ่งจอผมเนี่ยมันเป็นจอ 240 ก็สามารถ run ได้ถึง 240 fps นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ถึงเนี่ยตั้งที่ 60 หรือ 90 ก็ได้นะครับ 60 ก็ปริมาณที่มันแบบโอเคลื่นแล้วครับ แต่ว่าทีนี้ผมอยากให้มันสุดก็เลยไปที่ 240 นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้งานโหมด frame rate ขั้นสูงนะครับframe rate สูงนะครับ ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบวิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร frame rate สูงๆไปเลยนะครับจากนั้นนะครับก็กดบันทึกค่าไปนะครับ แล้วมันอาจจะให้เราเนี่ยทำการรีหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ทำการรีไปแค่นี้เองนะครับ มันก็จะลื่นและทีนี้นะครับ เรามาดูการปรับค่าในเกมกันบ้างดีกว่า การปรับค่าในเกมนะครับ ให้เรานะครับไปที่ 3 ขีดตรงนี้และไปเลือกที่ฟันเฟืองข้างล่างขวามือนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับวิ่งไปดูที่กราฟิกตรงนี้นี่กราฟิกนะครับ คือ ปรับความสว่างของ UI นะครับ ก็คือพวกข้อความอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นปุ่มกดต่างๆนะครับ ก็ให้มันเป็น normal ก็ได้ หรือจะให้มันเป็นสว่างก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วผมปรับให้มันเป็น normal นะครับ เพื่อให้มันแบบใช้พลังงานน้อยลงนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นคุณภาพโดยรวมนะครับ ก็คือจะเป็นผู้เล่นนะครับ หรือต่ำปานกลางสูงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ปรับมาเป็นที่ผู้เล่นไปเลยนะครับ แล้วก็พื้นผิวนะครับ พื้นผิวเนี่ยให้เป็นต่ำนะครับ เพราะว่าคุณภาพของพื้นผิวเนี่ย พื้นผิวพื้นหลังเอฟเฟกอะไรพวกนี้มันมีผลต่อ frame rate ที่มันวิ่งด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้กระตุกก็ได้ แต่ผมก็ยังปรับเป็นต่ำนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกแสงนะครับ ปิดไปเลย ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ พวกนี้คือเปิดมันก็อาจจะทำให้ lag หรือไม่ lag ก็ได้ แต่ผมก็ไม่มั่นใจก็เลยปิดดีกว่านะครับ ต่อไปเอฟเฟกคุณภาพอื่นๆนะครับ ผมก็เลือกเป็นต่ำอีกแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของผู้เล่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็น แสดงเอฟเฟกของผู้เล่นอื่นๆบนหน้าจอนะครับ ผมก็ปิดไปไม่ต้องแสดงครับ เดี๋ยว lag ต่อไปก็ เอฟเฟกตัวนี้นะครับ Enhancement Effect นะครับสำหรับไอเทมที่ติดตั้งบนหน้าจอนะครับ ผมก็ปิดมันไปอีกเหมือนเดิมนะครับ พอปิดไปแล้วก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะฮะพอปิดก็จบ โอเคกลับมาครับเด้งกลับมา เรียบร้อยครับเท่านี้นะครับเกมของเราก็อาจจะลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบกินทรัพยากรเยอะขึ้นนะครับ ก็ลองดู ลองไปปรับกันดูนะครับ ใครที่บ่นว่ามันวิ่งแค่ 30 fps นะครับ คือมันได้แค่นั้นน่ะ จริงๆแล้วมันปรับได้นะครับ หรือใครที่วิ่งแค่ 60 อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ แต่ว่า มันก็จะมี lag ๆบ้างนะครับ เวลาที่เราเนี่ยเจอกับคนที่มันแบบหนาแน่นจริงๆเนี่ยก็ มีกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็หยวนๆกันไปแล้วกันนะประมาณนี้ลองดูนะลองไปปรับกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็แค่อยากมาบอกว่ามันปรับยังไงให้ลื่นนะครับ เพราะว่าหลายคนถามว่ามันไม่ลื่นปรับยังไงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ลองไปปรับกันดูนะแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะเติมเงินเกม Seal M นะครับ ก็แนะนำว่าร้านนี้เลยนะครับ เป็นร้านที่รับเติมเงินเกมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Seal M Ragnarok อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ ร้านเจน้ำการค้านะครับก็เป็นร้านที่ได้รับจดทะเบียนแล้วด้วยนะครับการบริการมาแล้ว 5 ปีนะครับ ลองไปใช้บริการเขาดูกันได้เนี่ยโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ จะทำอะไรก็รอติดตามก็ได้ หรืออยากให้ทำอะไรให้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลของไอ้เจ้าเกม Seal M นะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอไปเรียนรู้ดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันต่างจาก PC โดยสิ้นเชิงเลย โอเค บ๊ายบายครับ